วัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมโกโจ Satoru อีกเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นของเซิร์ฟที่มีชื่อว่าร้านข้าวมันไก่หรือว่า สี่สิบ ซี นะครับทุกคนก็ได้เปลี่ยนโปรโมชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็มาดูโปรโมชั่นกันเลยดีกว่านะ ก็จะเป็นระบบกล่องสุ่มอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็เติมเงิน สามร้อย บาทจะได้รับเป็นกล่องสุ่มจำนวน หกสิบ กล่อง แล้วก็เซต สิบ เค นะครับผมเซต สิบ เค เนี่ยจะเป็นเซตสามร้อย บาทนะครับทุกคนแล้วก็เติมเงิน ห้าร้อย บาทจะได้รับเป็นกล่องสุ่มจำนวน เก้าสิบ กล่องเซต สิบ เค จำนวน สอง เซตแล้วก็เซต สามสิบ เค จำนวน หนึ่ง เซตนะครับทุกคนก็เซต สามสิบ เค เนี่ยก็จะเป็นเซต ห้าร้อย นะครับทุกคนแล้วก็เติมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมจะได้รับเป็นเซต หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทุกคนแล้วก็ของที่เพิ่มมาก็จะเป็นกล่องสุ่มตัวละครนะครับนะครับผมก็สามร้อยบาทจะได้จำนวนหนึ่งกล่องแล้วก็ห้าร้อยบาทจะได้จำนวนสองกล่องนะครับผมแล้วก็ หนึ่งพัน บาทจะได้รับเป็นจำนวนสามกล่องนะครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นตัวละคร สองพัน นะครับผมเพียงเติมเงินครบ สองพัน บาทนะครับทุกคนจะได้รับตัวละคร สองพัน นะครับผมความสามารถก็คือวิ่ง สี่สิบสี่ ถึง สิบห้า แล้วก็กันเลือดตกนะครับทุกคนจำกัดแค่สิบตัวในเซิร์ฟนะครับทุกคนแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสำหรับสายลุ้นดวงนะครับผมจะเป็นไข่สุ่มกล่องใบละห้าบาทนะครับทุกคนในกล่องก็จะมีเป็นพวก หนึ่งพันห้าร้อย สามสิบ เค และเป็นพวก True Money Wallet เอามาแลกกับแอดมินนะทุกคนนี่เป็นเลทเติม ticket นะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะว่าเซตหน้าตาเป็นแบบไหนปืนหน้ายิงเป็นแบบไหนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะไปสุ่มกล่องกันด้วยนะครับทุกคนไป let's go เจอกันมาครับทุกคนก็เดี๋ยวมารีวิวเซตกันดีกว่านะครับผมที่ผมใส่ก็จะเป็นเซต สอง เค นะครับทุกคนหัวตัวถึก เก้าสิบแปด นะครับผมส่วนปืน damage หนึ่งพันสองร้อย นะการยิงก็จะประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้เนาะมีดจะ damage พันหนึ่งพันสองร้อยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวทิ้งเซตให้ดูหน้าตาเป็นยังไงนะนี่เซตหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปจะเป็นเซต สิบ เค นะครับทุกคนซามูไรอย่างเท่อะเดี๋ยวเดี๋ยวปืนจะ damage หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมส่วนหัวตัวจะถึง เก้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ นะครับทุกคนเท่นะสำหรับผมอะสำหรับผมผมชอบนะทุกคนส่วนมีดก็จะ damage หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมฟันประมาณนี้นะดูมีดเดมีดไมครับสีแดงอย่างเท่อะนี่ยังไงก็เดี๋ยวดูเซตกันดีกว่านะ เซตหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับผมผมว่ามันเท่นะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเซต สามสิบ เค นะครับทุกคน โคตรเท่อะดูดิ เห็นปะ ใส่ใส่กระเป๋ากัน นี่ดู มองมองยังไงก็เท่อะครับทุกคน เซตไอเนี่ย สามสิบ เค ต้องใส่คูณแปดถึงจะเฟี้ยว นี่ใส่คูณแปดทุกคนเป็นไง ก็หัวโตจะถึง เก้าสิบเก้าจุดสองศูนย์ นะครับผม แล้วก็ปืน damage สองพันสี่ร้อย นะครับทุกคน ก็ยิงจะประมาณนี้นะ นี่นะครับทุกคน ส่วนมีดจะ damage สองพัน นะครับผม ก็ฟันประมาณนี้นะ สำหรับผมเนี่ย ผมว่า แรงเซตมันสวยอะทุกคนดูดิ ผมทิ้งให้ดูนะ เนี่ย เห็นปะ สามสิบ เค โคตรสวยอะนะ ดูดิเนี่ย สวยจริง สามสิบ เค อะ ก็ต่อไปก็จะเป็นเซต พันห้าร้อย นะครับทุกคน นี่นะ เซต พันห้าร้อย ก็จะ หัวตัวถึง เก้าสิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับทุกคน แล้วก็ ปืนจะ damage สองพันแปดร้อย นะครับทุกคน มีดก็จะ damage สองพันห้าร้อย นะครับทุกคน ฟันก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ปืนยิงยิงประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นเสียง วี เอส เอส นะ แต่ส่วนตัวผมผมว่าเซต สามสิบ เค มันเท่กว่าว่ะทุกคน คิดแบบผมไหม เนี่ยดูดิ เห็นป่ะ สามสิบ เค เท่กว่าอีก น่าจะ สามสิบ เค เป็น พันห้าร้อย นอกแอดมิน นะครับทุกคนก็ไฮไลท์ของเรามันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปเปิดกล่องกันดีกว่านะ จะได้อะไรกันบ้างนะครับทุกคน ที่ผมมารีวิวจะเป็นโปรโมชั่น สองพัน นะครับทุกคน จะเป็นกล่องไข่แล้วก็กล่องสุ่มตัวละครนะครับผม นี่นะ ก็เดี๋ยวเปิดกล่องไข่กันก่อนเลยแล้วกันทุกคน นั่นก็ผมขอตัดไปตอนที่กำลังเปิดกล่องไข่เลยแล้วกัน ไปทุกคนเจอกัน เดี๋ยวมาเปิดกล่องไข่กันดีกว่านะ ขอเปิดไล่ดวงก่อนละกันทุกคน สี่กล่อง
บอกผมไว้มันก็ถูกแล้วครับ
ได้เปิดไล่ดวง
ความรักน้ำเน่าอยู่ในหนังอะ พี่ว่าผมควรเลิกบ้าได้ยัง
ปึ๊บ อุ้ยมีมือมือผีด้วยทุกคน มีมือผีด้วย ไปทุกคนลุยสิบกล่องแรก โอ้โห ticket ออก เดี๋ยว ticket เอาไปแจกเด็กๆนะครับทุกคน สอง สาม โอ้ย ดวงเนาะดวง สี่ โอ้ย ได้ปืน สิบ เค มาแล้วทุกคนนี่ไง เห็นไหม นี่ผมบอกแล้ว ก็เดี๋ยวเก็บ สอง เค ดีกว่านะอุ๊ยมี สิบ เค ด้วย
เข้าใจว่าทุกคนรู้แล้วไม่อยากจะทนใคร ฉันไม่สามารถพึ่งคาถามนต์
ก็เดี๋ยวเก็บพวก สอง เค เข้าไปในใน เก็บพวก สอง เค นะครับทุกคน แล้วเก็บไอ้พวก สิบ เค พวก ticket ไปนะ ก็เดี๋ยว ticket จะเอาไปแจกเด็กๆใน safe zone นะครับทุกคน แอดมินไม่ต้องห่วงเด้อ
ไม่ได้ติดกระเป๋าสี่ห้าหมื่นแต่ในทุกๆวันฉันพยายามนั่งฝึกทำเพลงตั้งแต่เช้าไปยันค่อนข้างดึกคนเสี่ยวอย่างฉันนั้นมันก็
มาครับทุกคนไปต่อ ผมจะเปิดทีละ สามสิบ กล่องนะ อีกสิบกล่อง อุ้ยเนี่ยปืน สิบ เค ออกอีกแล้วแต่ของที่ผมอยากได้นะครับทุกคน คือมือผีเว้ย ไปอีก ไปอีก โอ้ สิบ เค ออกรัวๆเลย แต่ มือผีไปไหน โกโจมาล่ามือผี ไปไหนนอ สอง เค อย่ามาเยอะเลย ให้มือผีออกบ้างก็ได้ ให้มือผีออกบ้างก็ได้ ฮัลโหล ไปทุกคน ปึ๊บ มือผีอยู่ไหน สิบ เค ออกอีกแล้วทุกคน เฮ้ยได้กระเป๋า สามสิบ เค มาว่ะ กระเป๋า สามสิบ เค ก็จะ กัน sniper สาม แล้วก็กันมีดสามนะครับทุกคน โอ้ครั้งนี้โกโจมาล่ามือผีนะ อุ้ยตัว สิบ เค เห็นตัว สิบ เค แป๊บๆ นี่เอาไว้นี่ก่อนเลย มาครับทุกคนไอโกโจจะได้ไหมนอ สิบ เค ออกรัวๆนะครับทุกคน อีก สองร้อยห้าสิบ กล่องมันต้องเปลี่ยนที่ ตึ๊บกระโดดสองทีแล้วเปลี่ยนมา เอ็น พี ซี ตัวนี้ แล้วกดอีก อุ้ย มือผี โอ้โห มือผี โอ้ มือผีไม่ออกให้โกโจเลยอ่ะ
ผ่านมาเป็นปีแล้ว
หรือว่าดวงผมไม่มีวะทุกคน
ทำไมผมยังคิดถึงเขาอยู่เลยอะ
ดวงไม่น่า
ผมยังอยากเจอเขาทุกวัน
มีกับมือผีหรือเปล่าวะ แต่คนอื่นนะผมเห็นเขาเปิดกันนะครับทุกคน ได้แต่ของดีๆนะ แต่ทำไมผมยิ่งเปิดมันยิ่งแย่วะผมงงว่ะทุกคน งงเหมือนผมไหม แม่งกี่คลิปกี่คลิป ไม่เคยได้ของดีเลย มือผีมาหน่อยดีวะ อุ้ยตัว สิบ เค กับปืนออกพร้อมกันเลย มือผีหน่อยดีวะ อุ้ยโหตัวออกพร้อมกันเลยทุกคน มือผี โอ้โหไอโกโจจะช็อกอยากได้มือผีอะครับ แอดมิน แต่มือผีไม่มาให้โกโจเลยอะ สิบ เค นี่เดทออกดีมาก สำหรับผมนะ แต่คนอื่นเปิดแป๊บเดียวได้พวกมือผีได้ สามสิบ เค กันลืม หรือว่าดวงผมมันไม่มีไม่มีวะครับทุกคน ดวงไม่น่ามีว่ะ แป๊บหนึ่งเด้อ โอ้โห สิบ เค อย่างเยอะอะทุกคนดูดิ ผมขอเรียงไปก่อนนะ มันไปอยู่ตอน ข้างล่างนะ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับทุกคน ก็จะเก็บเฉพาะ สิบ เค นะครับทุกคน ส่วน สอง เค ไปปล่อยไปเถอะเนาะ เก็บเอาไว้ด้านล่าง ก็ สิบ เค ไป เข้าคลังไปสิ ไปไหนก็ไปไอ้บ้า นี่ไม่เดินแล้วเปิด ตึ๊บ อุ้ย เป๋า สามสิบ เค กับมีด สิบ เค นะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ticket อีกแล้วอ่ะ โกโจไม่คือเลยครับ หรือว่าดวงผมมันไม่มีวะทุกคน คนอื่นแม่งเปิดได้ของโคตรดีเลย ทำไมโกโจได้แต่แบบนี้วะ ได้แต่กระเป๋า สามสิบ เค เนี่ย แม่ง ไปอีกร้อยห้าสิบกล่องมือผีต้องออกแล้วเนี่ย ขอมือผีเลย
เรามีเรื่องต้องสะสาง
ขอมือผี
ทำไมเธอมองฉันเป็นสสารฉันไม่อยากให้เราสองคนนั้นมันมีเรื่องบาดหมาง
มือผีสิวะ มือผีสิวะ
แค่ชอบใช้คำพูดถากถางและน้ำท่อมหม้อนี้ฉันว่าแม่งขาดหวานเพราะเธอหายไปฉันก็เลยซมจนเข้าขอโทษทีคนดีเธออย่ามายุ่งกับคนคลั่งเธอรู้สึกอะไรมันควรจะพูดตรงๆมั่งใช่สิฉันมันก็เป็นได้แค่คนงั่งฉันมีสิ่งฝากฝังขอให้โชคดีตามที่เธออยากหวังยินดีที่ครั้งหนึ่งเธอได้ความรักจากฉันฉันจะยืนรอทั้งฉากหน้าและฉากหลังอยากให้มั่นใจให้เธอมองปากฉันเรียกชื่อเธอไปก็ดูว่าเธอไม่อยากหันฉันแค่อยากเมาไม่อยากยิ้มไม่อยากขำและภาวนาให้เรื่องของเรานั้นมันไม่จบเหมือนฉากหนัง
มือผี โอ้โห มือผีไม่ออกให้โกโจเลยอ่ะหมายความว่ายังไงครับ ได้แต่สิบ เคมาเนี่ย สามสิบเค ผมเห็น ออกแค่เป่าปะ ทุกคนดูสิบเคดิ เรทออกอย่างดีอ่ะสิบเคอ่ะ สิบ เค เนี่ยคือเป็นเซตเติมเงินครบสามร้อยบาทนะครับทุกคน แบบนะ ดู สิบ เค ดิ อย่างเยอะอ่ะทุกคน ไป ปุ๊บ นี่ไอโกโจต้องได้มือผี ต้องได้มือผีสิวะ มือผีสิวะ โอ้งอม ไอโกโจงอม โอ้กล่องจะหมดแล้วทุกคน งอมแบบรัวๆ ไม่ออกเลยทุกคน ถึงว่าเนาะ มือผีมันโกงอ่ะทุกคน มันก็ต้องอย่างนี้เนี่ย ออกยากๆ อีกเจ็ดสิบกล่องสุดท้ายทุกคน ไป ปุ๊บ ตัว สิบ เค ออกอีกแล้ว ไปตัวหัวออกพร้อมกันเลย โอ้ย ออกเถอะมือผีออกเถอะขอร้องล่ะ ออกเถอะมือผีโกโจขอร้อง อย่าทำกันอย่างนี้เลย ขอร้องล่ะนะ ขอร้องล่ะ มือผีออกเถอะ ปึ๊บ มือผี อุ้ย โหปืน สิบ เค ออกรัวๆ ปึ๊บ โอ้ท้อว่ะทุกคน หรือว่าผมไม่มีดวงวะทุกคน โอ้สิบกล่องสุดท้ายทุกคน สิบกล่องสุดท้ายออกเถอะนะ นี่ถ้าได้มือผีนะทุกคนกรี๊ดลั่นบ้านอ่ะบอกเลย ถ้าเกิดได้ขึ้นมานะ ปุ๊บ โอ้ เฮ้ยแต่ได้อะไรมา โอ้ได้มี สามสิบ เค มาทุกคน ก็ถือว่าดีอยู่ ดีนะทุกคนสำหรับผมนะ คนก็ของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน พวก สิบ เค ส่วนมากออกดีมากเลยนะ ก็เดี๋ยวส่วน ticket อะเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกใน safe zone นะครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนเลย แต่กล่องเนี่ยผมว่าจ้าบสุดละ มันคือกล่องตัวละครไว้ทุกคน รวมแต่ตัว สองพัน เอาไว้นะ นี้หกกล่องทุกคนมา ดูดีกว่านะ กล่องแรก ไป อุ้ยตัว สองพัน ใหม่ออกเลย ตัวสอง อุ้ย สองพัน ใหม่อีกแล้ว ตัวสาม เส้นขาว ตัวสี่ ห้า กล่องสุดท้ายไป อุ้ย ดูดิ
เธอมองฉันเป็นสสารฉันไม่อยากให้เราสองคนนั้นมันมีเรื่องบาดหมาง
เวอร์
เธอชอบใช้คำพูดถากถางและน้ำท่อม
ก็แต่ละตัวสถานะจะไม่เท่ากันนะครับทุกคน มันถึกสิบสามถึกสิบสอง ถึกสิบห้านะ ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนใครที่สนใจมาเล่นในเซิร์ฟ สี่สิบ ซี ก็เข้ามากันได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนก็ขอฝากไว้หน่อยนะ ผมก็รับ stream นะครับทุกคนใครที่สนใจจ้างก็ add มาได้เลยนะครับผมโกโจ Satoru นะครับทุกคน ก็ rate รับ stream ก็ชั่วโมงละ เจ็ดสิบ บาท รายอาทิตย์ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับทุกคน แล้วก็รายเดือน สองพัน บาทนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวีดัสสวัสดีครับ